ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอยู่สักแห่งนะครับเด้อ เพราะว่าเปิดหูเปิดตานะครับเนาะ ปู่ตาไปเที่ยวนะครับเนาะ ไปเบิ่งว่าไปเที่ยวก็ยังต้องมีแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ ไปลองเบิ่ง ไปเที่ยวป่าคอนกรีตครับผมเนาะ สำหรับทริปนี้ครับผมเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมเนาะ ว่าปู่เพิ่นสิให้มีโชคมีลาภ เพราะว่าโค้งสุดท้ายใกล้แล้วครับผมเนาะ เอา อย่าพลาดเบิ่งคลิปให้จบนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจคลิปนี้นะครับเนาะ ขอบคุณเสี่ยเอกครับผมเนาะ เพิ่นเอาคลิปส่งมาให้ ก็เลยได้ลงเนาะครับเนาะ ตามนั้นนะครับเด้อ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
เอาไว้อีหยังมาลงค่ะ โอ๊ย แม่อีกแล้ว
<laughs>
ว่า
นี่มันหนุ่ม
หกหมดน่ะ อ๋อ หกหมดน่ะ
โอ้ มีหกคน
หกหมดน่ะ
โอ้ หกหมด
อันนี้พอขึ้นมาข้างหลังค่ะ เอ๊ะค่ะ
จ้า
เจ็ดชั้นปู่
ว่าเคยนั่งหมองนุ่มๆ รักเคยว่า เคยนั่งแต่เตียง หัวจักเตียงตะแคร่ไม้ไผ่วะ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ว่าหยัง ว่าเคยนั่งตามเคยว่า โอ้ แต่ว่าเรามาไปตะลุต้อง
บ่รู้เลยจ้ะปู่
มาถือว่าพี่น้อง
บ่จ้ะ
ไป ว่าเคยเห็นน้ำ มาหาน้ำมาถือว่าขวางบ้านขวางเมือง
อันน้ำทะเลปู่
เรื่องเขาเอาน้ำเขาให้
ปู่ลงไปเล่นลองเบิ่งไป
อ้าว ว่าได้ได้
คลื่นแฮง คลื่นแฮงคักปู่
ได้ได้ เดี๋ยวผมฝากมันว่าเอาขี้ยากขี้ยาก นั่งเลยคือเดินท่าอยู่หั่น
บ่กล้าลงไปปู่
ไม่คือเดินท่า แต่ว่านั่งเป็นกระยานนะ
ปู่เบิ่งไปห้องงามงามเลยจ้ะปู่
ว้า เขาว่านั่นนะ เขาว่านั่นนะ นั่นนะ
มีหอดอ่าง
ไม่อ่างไอ้หยัง เอาไปทอดไข่
อ่าง เปิดน้ำใส่กับนอนแช่ในหั้นเลยจ้ะปู่
อ้าว ให้เราไปทั่วที่เนาะ ทอดไข่มาคืองานใช้เขาว่าอ่างอีนักว่ะ อ้างทอดไข่เขาว่าทางไงป่านี่ หมอเขาเออหมอหนังหมอกระทะมานอน อันนี้ทอดข้นเหรอ ไม่ทอดข้นกับนั่งหมอนั่งนั่ง พอว่าอยู่ชั้นเกิดว่ามันอีนัง ว่าเคยเห็น
หม้อทอดคน
ห้องขังกับไม่
ของเขา
ขังห้องอาบน้ำ
โอ้
โอ้อันเลื่อนประตูได้ใช่
ว่าไว้ใจค่ะ
ของใคร
อาบน้ำมันไปบ่ฟงปู
ว้ายถ้าอีนั่งเราไปขังแต่ของเราออกไรว่ามาหวานเขา จังไรแต่ว่าเทศจังไทยว่านี่ไปควรคืนนี่
คนคือน้ำร้อน
เอาไว้ถือว่าใหม่ติเขาว่า
น้ำอุ่นจ้ะปู
น้ำอุ่นคนคือ
เอาคนอีหยังไปขังแต่ของใหม่พ่อว่า มันถือว่าตายพอเขาอาจจะชอบว่าแต่ให้ไปคือเบิ้งเลย เบิ้งว่าได้ เบิ้งไม่ได้ ว่าขังทำไม ขังแต่ของไว้เพราะว่าออกไรว่าเราออกว่าอะไรคือเออพ่อเพราะเอาไว้หลังเขา ออกได้รู้เฉยไหม
อืม
อืมจ้ะ
โอ้ว่าได้แต่เขาว่าอาบน้ำ อาบน้ำไปแล้วคืออยู่ในห้องขังเขาว่า
อืม
แปลกเนาะ
จ้ะ
อ้าวมีหลายคือหลายอย่าง เขาว่าโลกสมัยใหม่พ่อว่าทางโอ้สมัยใหม่พ่อว่าเอาน้ำหรอก เดี๋ยวไม่อ่างน้ำว่าทางว่าไปแช่ไว้ให้จังไรเพราะว่ามันหมองทอดไทยเมื่อคืนในเท่าเขาอ่ะ เป็นตั้งทางเนาะอีน่า
จ้ะ
อีนั่งกองกอยอีนั่งกองกอยวันวันนี้พอว่า พอออกไปเดินข้างนอกร่มแห้งแห้ง ไม่คืนหลายหลาย
จ้ะ
พัดเขามา เออบรรยากาศดีนะ
จ้ะ
แต่บรรยากาศดีนะ ไม่ใช่ธรรมดา บรรยากาศดีมากเลย เอ้ยมาพักผ่อนได้อารมณ์พอกะให้ว่าได้เท่านั้นเมื่อยขาเมื่อยแข้งว่าทางนั่งไรก็ได้ว่าค่ะ เอาพ่ออนุญาต
จ้ะ
แต่ยังมีสปอนเซอร์คนนี้
อืมสปอน
เขาเอาสปอนเซอร์
จ้ะ
สปอนเซอร์ ใจใหญ่ใจสปอนว่าทำไม
อืม
ว่าสปอนจะได้เพราะไปคิดนี่นะ มันไม่รู้มันไม่ ค่าเครื่องบินเดี๋ยวพ่อจัดให้ พ่อจัดให้ค่าเครื่องบิน เดี๋ยวพาพ่อไปหน่อยแล้วท่านพ่อไป พ่อไม่เคยเห็นเขาว่ามีแม่น้ำใหญ่ๆ เขาว่าเคยเห็นแล้วไปจากที่นั่งรักอยู่อังกฤษนะ มาด่วนมาด่วน ว่าพ่อว่าไหนขึ้นหาที่พ่อว่าท่าน ฮัลโหล อยู่ไหนนะว่าท่าน หลงคนพ่อแล้วนะ แต่พ่อจะมีรางวัลให้ พ่อจะให้รางวัลใหญ่เลยใหญ่แค่ใหญ่มากไปนะเทวดา เอาโครงการเขารักขึ้นหัวกัน มา แล้ววันนี้อีร่างหลาเพราะอะไรพักความรักคือว่าค่ะ หันเข้ามาบังคับว่าเขาว่าน่ารัก ต้องได้บังคับรัก เมื่อไปว่าพ่อขี้ข้าที่รถมาค่ะ ขี้ข้าที่จังไรว่าไปขับนางคือพ่อจะพาไปเองจะพาไปเองเพราะว่า แต่ว่ามีอีนั่งหลาอีนั่งหลาเขาอันนั้นเขาเอ่ยว่าหาหวายพอไหม อีนั่งหลาพายกระเป๋านั่ง เอาโทรมาเรื่อยมาทานว่าอีนั่งกองก็โทรมาเรื่อยแล้วพ่อ เอาอีนั่งหลามา พ่อว่าหนังว่าหนัง ว่าหนังแล้วพ่อจะมีรางวัลให้พ่อก็ว่าจังสิ พ่อเขาก็ไม่รางวัลตายแท้ได้หรือ ไม่ตายลูกไม่ตาย มีรางวัลใช้ไหมน้อง ร่างไม่ขึ้นไหน ทำไมพ่อถึงมาไกลรู้จักไหมว่าพ่อจะให้ลูกทำอะไร รู้ตัวหรือเปล่า จะได้รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่แต่ต้องช่วยพ่อช่างนะ เห็นตัวอย่างหรือเปล่า พ่อพระอีนั่งหลังว่ามึงน่ะ มึงจับว่าแรงนรก ดูแรงนรกแรงสวรรค์ ว่าข้าระวะ มาคารวะสถานที่แล้วเรามาคารวะขออนุญาต บาทข้ามผิดทาง สวรรค์นรกแดนนรกแดนสวรรค์ ให้ลูกหลานเกิดมาในรุ่นเด็กกราบได้หวานแล้วลูกเรา
ครับ
ว่าบุญบารมีอีว่างหวาสูงนะลูกเราถือได้ทอยที่ ถ้ามีโชค จะได้ช่วยทุกคน ไปนั้นคือว่าถือได้ช่วยทุกคน ลูกหลานพอมันหลายคนได้ ท่านว่าหายกับว่าได้ เริ่มจากทางความดีแล้วพอ เห็นสวรรค์นรกว่าเป็นแต่ย่างแท้ เขาเอาเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยว่าไข่ออกไหลออก ตายไม่เป็นแต่จิตทรมาน แล้ววันนี้เป็นจังไหนหูจักว่า แห้งชกเล็กชกกา ด่าพ่อขาแม่ ตีพ่อตีแม่ อ๋อเป็นแต่ย่างแล้วหรือว่า ตัว ค้อนปอนงานทุบหัวละ ว่ามันธรรมดาแล้วหรือว่า พวกคิดทิ้งคิดทำให้ใครดูใครร้ายมึง ผู้เกิดมาในรุ่นอาจจะว่าเงินจักหวานโอยคุ้นโทษเพราะว่าสมัยนี้สมัยใหม่รู้จักไหมรู้สมัยใหม่ เออ ไอ้ว่านั่นหรอกว่าทางมาทำไมเก้าว่าพัฒนาว่าทางมาไม่สนใจอย่างพูดนะลูก บาปมึงมีจริงสวรรค์นรกมีจริงเพราะฉะนั้นพอได้ดูลูกดูร้าน ว่าอยากให้ลูกร้าน เก็บปวดค่อนข้างทรมาน แต่ว่าลูกเราไม่คือดังไฟลุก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  จากลงจากลง ตาย แต่ ร่างจิตยังเหลืออยู่ จิตทรมานเจ็บปวดแล้วลูกเรา ผู้ดาพอ ขามีผู้ดาไม่ขามีเป็นไปทั้งพระเวทีผีไม่มียาก ตัวในในถุงถุงปากทอหูแข็ง เองนะแต่ว่าอินทอใครออกป่องนะลูกเรา ทรมาน ทรมานเพราะฉะนั้นเวลาเรามีทั้งค้างกายใจและวาจาลูกแล้วลูกเรา พ่ออยากให้ลูกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรู้จักทำบุญ รู้จักกินรู้จักทานแล้วลูกเราถือเป็นบุญบารมีของลูก ต่อไปที่ได้ถือผ้าศาสนาแล้วลูกเรา รู้จักว่า ถือได้ทอทางพุทธศาสนา ทอยบูรณะ ให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่น ได้กราบข้าระวะ ได้ทักการะบูชาให้หูจักติด ติดเท่าเลยลูกให้หูจักติดครอบครัวดีแล้วลูกเออผู้ใดเฮ็ดอาผู้นั้นอะไรลูก ผู้บ่เฮ็ด ว่ากาลูกคือใจแล้วลูกเออเฮ็ดจังไรพอกับหูจักลูกให้อธิษฐานจิตหาพ่อนะลูกนะ อยู่ใกล้อยู่ใกล้ก็ลูกหลานปู่ชีปะขาวและปู่ตา ถามว่าพ่อหักลูกหักหลานท่านพ่อว่าหักลูกหักหลานพ่อว่าไว้มาสอนลูกหลานให้ปากเปียกปากเนี่ยอยู่จังสี่แล้วลูกเรา พ่อเมื่อคือแว่นนี่กับน้องลูกหลานที่ตกมาหมกหมกใหม่ทรมานนะลูกเนาะ มาขอเพิ่มผ้าบารมีองค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตา พ่อก็ได้ออกมาเมามาว่าได้เขาลูกเขาหลานเทละคำสองคำ พ่อเป็นคติเตือนใจแล้วลูกเรา ทั้งรักมือมีบ้านหนึ่งอ้างพอให้รักบ้านกินนั่งหลัก ได้ช่วยให้คอยถามทางพุทธศาสนาเราลูกเนาะ อ้าวโบราณไทยน้าได้ไม่หวังเพื่อพระอาศัยได้ไม่หวังพักพิงให้ร่างท่องพอ กายอยาก เนื้ออยากติดเราเหมือนว่าเกี่ยวกับกายอยากแล้วลูกเราที่พอได้ทิ้งสถิตของอีนั่งหว่าอยู่สถานที่แห่งนี้เอ้า พ่อกว่าอนุญาตลูก ไม่เมื่อลูกร้านไอ้ร่างหลาอยู่ต่างๆไปแต่ฮัลโหล how are you?
เอาเลย I am fine สวัสดีเหรอ
สบายดี
สบายดีหรือขอบคุณอีพ่อตานะฮัลโหล แค่คิวเขาไปแค่คิวถาวรว่าจังว่า เพราะให้แบบว่าเต๋พอคิวถาวรแค่คิว ว่าได้แค่ภาษาอังกฤษ เขาเรียกแทงเทงแทงเทง
ปูน้ำมะพร้าวก็มีจ้ะปู
โอเค โอเค
แก้วแก้วปุ่มๆปู
โอเค ดูไหนพ่อก็ได้กินน้ำมะพร้าวนะลูกนะ ให้ลูกใส่เริ่มแต่เริ่มนะลูกเด้อ ทำมากค่ะคุณ เฮ็ดอีหยังว่าชมพ่อใดกะหาใจเฮ็ดอีหยังว่าชมพ่อมีกะหาไม่ด้วยบุญบารมีของอีนังล่ะตั้งแต่ชาติปางก่อนหนหลังนะลูกเด้อเคยกินเคยทาน เพราะว่าชาตินี้ก็อยากกินอยากทานด้วยใจบริสุทธิ์ว่าท่านว่า ไม่ว่าถือกับเฮ็ดนั่นอีพอคือเก่าว่าท่าน ด้วยใจใช้ถ้าใจจริงแล้วพอออกจากใจจริงของลูกว่าท่านว่า เอาพอมองเห็นดูแล้วดูแล้วเพียงไปว่าถึงเวลา เบิกบุญได้หรือยังได้แล้วเดี๋ยววันที่16ได้ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะเดี๋ยวฉันน้ำมะพร้าวก่อนน้ำมะพร้าวต่างถิ่นเป็นยังไงบ้างเนาะ อย่ามาเด้อเอาน้ำไหลมาให้พ่อกิน
หมอ
นี่เป็นน้ำทะเลอะปู่
น้ำเขาได้มันบ่กินแบบมันน้ำยังไงหลายๆเห็นมันหลายจะว่าไปตักเอาเพื่อให้พ่อกิน
เค็ม
หมอ ว่าจ้า
แต่ว่าพ่อหูจักรู้ว่าน้ำมะพร้าวเพราะว่าพ่อเห็นว่าเป็นหน่วยต่างไว้
จ้า
ไม่หรอกดูที่ดูจังได้ พอดูว่าเอาไปเลย
ยิ่งเหลือแล้วหลุดหรอก
ดูว่าเอาร่วงออกมา
แนวกินอยู่นี่ปูเตรียมไว้แล้วจ้า
เรียกว่าแล้วอาจารย์ไปหาไม่ยากไม่ยาก
จ้า จ้า
พ่อฉันทิพย์นะลูกเนาะ
มีไวน์ด้วยปู
อี
ว้าย
เอ้า แท้ ดูนะ น้ำมะพร้าวจากถิ่นนะจ๊ะ
อืมจ้า
แท้ คือการกับน้ำมะพร้าวด้วยบาทพอ ถ้าเราว่าถือว่าคือกันมาได้แต่คือกันรู้ไหม
จ้า
เอออีนั่งล่ะ ถือได้ว่าหาพ่ออีกรู้ไหม จะได้มาหาพ่ออยู่นะสัญญาเป็นสัญญาไหมโอเคไหม โครงการคนละครึ่งไหม โครงการคนละครึ่งอนุมัติด่วน ชื่ออะไร อยากเขียนไว้ก่อน
วราพร
วราพร
วร
วราพรวอน วอน วอน บักขัก ว่านภูเขาหวยมาว่ะ บ่ว่านแต่ที่ได้เมื่อนี่ว่ะ ถามว่าลูกหลานพ่อจะได้ไหมได้ ได้เมื่อทุกคน no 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 ไม่ได้ทุกคน เพราะว่าคนไม่ซื้อไม่ได้นะลูกนะเขาไม่จ่าย เขาจ่ายแต่คนซื้อนะ อ้าวมือนี่มาจังว่าข้ามฝั่งมหาสมุทรว่าไก่เสียร้ายโดดดูที่ดุร้ายพันโยชน์มาลูกเนาะ ก็ถือได้มาอีว่างว่ะค่ะโอ้เพื่อที่หาเวลามากเลย ขั้นพอพอเติมน้ำมันหายกับว่ากล้ามา อีนั่งว่าว่ามันกวนมันแต่97 บาท97อย่าลืมนะเติมแล้วรวย งวดเมื่อหักมันเติมเรารวยบ่ได้เพราะว่า มันเยอะ
97เด้อพี่น้อง FC ครับผม
งวดนี้ลืมหมดแล้ว ลืมหมดแล้ว97ถามว่าขาเดียวไหมโอเคขาเดียวก็ถูกแล้ว97ขาเดียว ฟันธงนะพ่อ ฟันธงเลย ทั้งท่านทหาร ทั้งหมดตรง
ทั้งหมดตรง
no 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 ไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจเรื่องฟันผุแล้ว ไม่เอาแล้วลูกหลานพ่อก่อคนกูจุดกีดกีดนั่นพ่อมากไม่สนใจใครแล้ว ไม่เอาละ no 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 ไม่เอาละ no no วันนี้พ่อจะตั้งใจไปนะ วันที่16พ่อจะตั้งใจไปแต่จะขี่รถคันไหนเนาะหรือจะเหมาเครื่องเนาะ แต่ว่าขี่รถมันนั่นพอว่าขี่บน เหมาเครื่องไปโอเคไหม จะจ่ายให้พ่อไหม ค่าเหมาเครื่องจ่ายไหม จ่าย19 บาทไหม สัญญาไหม19 บาทจ่ายไหม ได้กลับนะ19 บาทโอเคไหม ดังนั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพ่อไม่ขี่รถคันไหน พ่อจะขึ้นเครื่องเลย แต่ สัญญากับพ่อนะว่า19 บาท โอเค เอาจองให้ด่วนจองให้ด่วนนะไปกลับได้นะ ถามว่าคิวเปลี่ยนแปลงไหม No ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลง พอวันที่16โอเคได้เลยวันที่16ไม่เปลี่ยนแปลงนะจองคิวไว้ด่วน19โอเค โอเคสัญญานะ สัญญาเป็นสัญญา โครงการคนละครึ่ง โอเคนะ โอเคได้เลย เลขห้องเหรอ เลขห้องท้าทีเขาไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่สนใจ45 no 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 ท้ายมาก็อยู่6 4เนาะ ไม่ได้ ถ้า6เช้าไม่ได้ ถ้าห้องเบอร์ที่19โอเคไหม โอเคเบอร์19ผ่านตลอด ผ่านตลอดนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวก่อนนะ โอเคได้เลย แต่ตกลงกับพ่อแล้วนะไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
โอเคสัญญา คนละครึ่ง ตายก็เลยพ่อ แน่นอนนะพ่อจริงจังนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ จริงจังเหมาเครื่องให้พ่อเลย19 บาทไปกลับได้ พ่อก็อนุมัติด่วน เพราะว่าทำถูกใจพ่อพรุ่งนี้รู้ไหมว่าพ่อจะไปอะไร พ่อจะไปทางไหนเท่นะ เท่นะ ไอ้พ่อมาเปลี่ยนบรรยากาศคือเขาจะบอกให้คนถึงอย่างนี้มา ยาห้องให้ว่ามันบ้านแต่เขาว่ามันบ้านแต่เขาเอาว่ามีผู้ใดอะไรนี่ อยู่สูงเฉียดฟ้าวะ แต่ไปกลัวอะไรอยู่สูงเฉียดฟ้า แต่ไปกลัวอะไรได้ยิน
เลย ชั้นสูงสุดเลย
ใช่ สวรรค์ชั้นเจ็ด เขาเรียกว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดนะ มีกี่ชั้นมีกี่ชั้นมีกี่ชั้น แต่พ่ออยากให้เช่าห้อง เบอร์19นะ ชั้นเจ็ดเบอร์19โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
กูอยากจะย้ายอยู่ชั้น 19มันมีคนอยู่แล้วนี่
อืม
มา ไม่ติดเอาก็ได้ถ้าอีนางคำก่อไปเช็ดติดไว้เลย
เอาไปติดไว้เอา
จ้าปู
โอเคนะ
โอเคจ้ะปู
เบอร์ 19
มันเป็นสิริมงคลนะพ่ออยู่ห้อง19
จ้า
โอเคได้เลย
ห้องสูงสุด ชั้นที่7เบอร์ที่19โอเคไหมอีนางกอง
โอเคจ้ะปู
เขียนไว้เลย
จ้า
เดี๋ยวเขาจะหลงบ้านหลงเมืองนะ
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ รับชมรับฟังอย่างมีสติครับผมเนาะ ตามที่จับใจความได้เนาะก็719ครับผมเนาะ ขึ้นบนพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อหรือว่าสิเป็น97นะครับเนาะ19พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าสิมา2ตัวล่างหรือว่า3ตัวบนแต่ว่าแอดมินสรุปให้ก็คือ719นะครับเนาะก็อยู่ในนี้ครับผม71ก็อย่าทิม19ก็อย่าทิมนะครับเนาะ79ก็อย่าทิมครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ